ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ เครือข่ายเขตคุณภาพการศึกษากบินทร์บุรี 6 ตั้งอยู่เลขที่ 237 หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี โทรศัพท์ 037 210 644 โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีพื้นที่ทั้งหมด 8 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวา เปิดสอนในระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 115 คน และมีเขตบริการทั้งหมดได้แก่ หมู่ที่ 3 บ้านหนองสัง บ้านใหม่โนนสะอาด บ้านหนองสนาด ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี และชุมชนโรงงานพลาสติก หมู่ที่ 5 ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางธนมน เดชอนันทวิทยา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ โดยมีบุคลากรของโรงเรียนทั้งหมด 10 ท่าน ดังนี้ 1. นางสาวธิดารัตน์ หมู่มาก 2. นางสาวอรวรรณ ปลายกลาง 3. นายวีรพัฒน์ สิงหวราช 4. นางสาวลลิตา กิมกูล 5. นายสิทธิศักดิ์ ไสว 6. นางสาวสุภาพร ศรีสม 7. นางสาวฟ้ารุ่ง มุมขาว 8. นางวาริน ยิ้มวงศ์ 9. นางสาวอรสิริ แท่งหอม และ 10. นายยงยุทธ วุฒิกมลชัย ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ได้แก่ 1. มาตรฐานด้านการป้องกัน จำนวน 4 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก พบว่าสภาพเศรษฐกิจสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ผนวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดของยาเสพติด ทางโรงเรียนจึงได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด ได้มีการจัดตั้งคณะทำงาน แกนนำห้องเรียนสีขาว 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการทำงานประจำปีการศึกษา 2565 ในแต่ละระดับชั้น โดยมีกรรมการเป็นผู้ประเมินผลการทำงานของคณะทำงานแกนนำทั้ง 4 ฝ่าย โดยทั้ง 3 ห้องเรียน ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 มีผลการดำเนินงาน โดยภาพรวมแล้วคิดเป็นร้อยละ 97.3 ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษาจัดทำประกาศ และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น แผนกสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ จัดให้มีประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีผลการประเมินผลงาน การดำเนินงานระดับดีเด่น ได้มอบรางวัลเกียรติบัตร 2 เดือนต่อครั้ง ให้นักเรียนและครูประจำชั้น ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งมีผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ ดังนี้ ตัวชี้วัด 4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ได้สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด และเป็นการเพิ่มศักยภาพให้แก่ผู้เรียนในทุกๆด้าน โดยการจัดให้มีกิจกรรมทางศาสนา เช่น การจัดกิจกรรม การอบรมปฏิบัติธรรม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมทำบุญทุกวันพระ สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมด้านกีฬา เช่น การฝึกนักเรียนให้มีศักยภาพทางด้านกีฬาจนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเขตคุณภาพ การศึกษากบินทร์บุรีที่ 6 การส่งเสริมให้นักเรียนมีศักยภาพด้านดนตรี มีการแข่งขันวาดภาพระบายสี ตลอดจนกิจกรรมจิตสาธารณะ เช่น การร่วมเก็บขยะกับชุมชน 2. มาตรฐานด้านการค้นหา จำนวน 3 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียน นักศึกษารายบุคคล โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ได้ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคลทุกระดับชั้น เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมต่างๆของนักเรียนแต่ละคน เช่น การเรียน การอ่าน การเขียน การคิด พฤติกรรมเสี่ยงในรูปแบบต่างๆ เครื่องมือการประเมินตนเอง SDQ 3 ด้าน ได้แก่ นักเรียนประเมินตนเอง ผู้ปกครองเป็นผู้ประเมินนักเรียน และครูเป็นผู้ประเมินนักเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ครูประจำชั้นตรวจสุขภาพโดยสังเกตสุขภาพนักเรียนเป็นประจำทุกวัน เมื่อพบสภาพร่างกายหรือพฤติกรรมที่มีการส่อไปในทางที่เสี่ยงต่อยาเสพติด ให้มีการรายงานต่อผู้บริหารโดยทันที สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านนา ในการตรวจสุขภาพของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ มีผลการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนทุกคน จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า นอกจากการดำเนินงานตาม 5 ขั้น ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และตระหนักในความสุข และชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียน โดยทางโรงเรียนได้กรอกข้อมูลลงในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ DMC ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ระบบโปรแกรมสารสนเทศ หรือ SET ของสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ได้ดำเนินการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด โดยมีการส่งแบบรายงานการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ทั้ง 2 ภาคเรียน ได้แก่ แบบรายงานปัจจัยเสี่ยง แบบคัดกรองสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีเป้าหมายเพื่อคัดกรองสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษา โดยกลุ่มเป้าหมายดังนี้ กลุ่มผู้ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด ยาเสพติด กลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด ยาเสพติด กลุ่มผู้สงสัยว่าค้ายา ผลปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ อยู่ในกลุ่มผู้ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด ยาเสพติด 3 มาตรฐานด้านการรักษา จำนวน 2 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน พบว่าไม่มีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับสารเสพติดแต่อย่างใด แต่ได้เตรียมการรองรับ เพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำ การช่วยเหลือนักเรียนได้ทันท่วงที และมีการส่งต่อหากนักเรียนได้เกี่ยวข้องกับสารเสพติด เช่น ส่งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดสำหรับนักเรียนที่ตรวจพบปัสสาวะที่มีสารเสพติด ตัวชี้วัด 2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา 4 มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง จำนวน 2 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ซึ่งโรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ได้ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยโรงเรียนได้จัดให้มีชุมนุมในโรงเรียน จัดขึ้นเพื่อความพัฒนาความถนัด ความสนใจ ความต้องการของผู้เรียน เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการเติมเต็มความรู้ ความชำนาญ และประสบการณ์ของผู้เรียน 5 มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ จำนวน 5 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยโรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา ต้องมีนโยบายและระยะเวลาที่สอดคล้องกับแผนบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล แผนปฏิบัติการของกระทรวงสาธารณสุข แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนการศึกษาแห่งชาติ เป็นกรอบทิศทางกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายในการดำเนินงานที่ชัดเจน ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีคณะกรรมการการดำเนินงานและปฏิบัติการ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีในทุกปี และมีโครงการกิจกรรม ที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด ได้แก่ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โดยให้คณะครูที่รับผิดชอบในแต่ละกลุ่มงานดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 4 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน การบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ หรือ MOU ในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ความร่วมมือดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล ที่ได้กำหนดให้มีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ตัวชี้วัดที่ 5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยโรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ได้จัดทำกิจกรรมโรงเรียนห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้พ้นภัยยาเสพติด และสามารถมีภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคต โรงเรียนจึงได้มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ